สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องอาเฮียแชร์ Channel นะครับวันนี้นะครับเฮียก็ วันนี้อยู่ๆก็ก็ก็ไปเจอเรื่องดีๆมา <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เลยอยากจะเอามาแชร์กันนะครับวันนี้นะครับเฮียไปดูแอนิเมชันนะครับเป็น MV ครับแล้วก็สิบวิดีโอนะฮะก็เหมือนมีคนไทยก็เอาเพลงจีนมาประกอบกับแอนิเมชันของจีนนะครับก็เหมือนเหมือนเหมือนดึงดึงดึงเพลงมาแล้วก็เอาแอนิเมชันมาประกอบตัดภาพตัดภาพอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ดูแล้วแบบก็ตอนแรกก็ไม่ได้สนใจอะไรก็ดูผ่านๆพอดูเสร็จแล้วเราแบบโอ้ ร้องไห้เลยอ่ะเออแบบรู้สึกเศร้ามากเลยฮะก็มันเป็นชื่อว่าถั่วคิดถึงนะครับหรือว่าถ่วงเอ่อถั่วคะนึงหาเออฮะก็แล้วแต่คนจะเรียกละกันแต่ก็คือมันความหมายจริงๆก็คือถั่วคิดถึงนั่นแหละนะครับก็ชื่อภาษาจีนว่าเซียงสือโต้นะครับเซียงสือโต้นะครับก็เป็นเสียเสือก็แปลว่าคิดถึงแหละโต้น่าก็น่าจะแปลว่าถั่ว <laughs> ก็ มันก็เป็นเรื่องแบบ มันเป็นมามันมาจาก กวีของจีนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็มันเป็น ซีรีส์ก็เกี่ยวกับเอ่อ Choir of Chinese Poem นะครับมันเป็นเหมือนแอนิเมชันเป็นซีรีส์เขาทำออกมาอะไรเงี้ยเกี่ยวกับดึงดึงเหมือนดึงพวก บทกวีของจีนอย่างเงี้ยเอามาทำเป็นซีรีส์อะไรเงี้ยแต่ว่าคงตอนเดียวจบหมดอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นเรื่องของเหมือนแบบ แต่ตัวบทเพลงนะบทอ่าเนี่ยเป็นเหมือนแบบเป็นกวีอ่ะมันเป็นกวีที่เขาแต่งให้กับเพื่อนที่ที่ไปอยู่ทางใต้อะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็จะบรรยายประมาณว่า ต้นถั่วมันจะมันจะเติบโตได้ดีทางทางใต้อะไรอย่างเงี้ยอยากให้คุณเก็บ ถั่วนั้นให้เยอะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่านั่นคือความคิดถึงที่เขาฝากเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยครับอ่ะถ้าแปลตรงตัวเต็มๆก็คือต้นถั่วแดงเติบโตณแดนใต้ ใบไม้ผลิมาเยือนแตกกิ่งก้าน หวังว่าท่านหวังท่านเก็บเมล็ดถั่วให้มากเพราะมันคือสิ่ง เพราะมันคือสิ่งแทนความคิดถึง อันนี้แบบ เหมือนว่ามันมันเยอะแล้วเขาก็ ก็อยากให้เก็บเพราะว่า เขาคิดถึง แต่ว่า MV มันเศร้ามากอืม ก็ประมาณว่า มี เหมือนคู่รักเด็กๆอืม ก็ มันเป็นเรื่องของถั่วอืมฝ่ายชายเด็กผู้ชายคือเห็นว่าถั่วเป็นสีแดงนึกว่าเป็นพลอยมั้ง ก็เลย เอาไปให้ เพื่อนผู้หญิง ก็ ก็เหมือนแบบรู้สึกดีอะไรประมาณเนี้ยก็คงชอบกันมามามาแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วเขาก็ เหมือนประมาณว่า ก็เหมือนมีความรู้สึกดีอะแต่ผู้หญิงสมัยโบราณก็คือไม่ได้เรียนหนังสืออะไรเงี้ย โตมาคือพ่อแม่ต้องจับแต่งงาน ผู้ชายก็คือรู้อะว่า ถ้าตัวเองยังเหมือน เป็นเพื่อนบ้านกันอะไรเงี้ยรู้ว่าตัวเองเนี่ยถ้าโตมาแล้ว เขาเรียกอะไรล่ะไม่มีฐานะพออะไรเงี้ย ก็ไม่สามารถที่จะขอผู้หญิงแต่งงานอะไรเงี้ยเขาก็พยายามอ่านหนังสืออะไรประมาณนั้นนะเพื่อจะสอบจองหวนอะไรของเขาอ่ะเออแต่มันไม่ทัน นะครับผู้หญิงนี่มาอายุสิบห้าเขาก็ทางสมัยก่อนก็คือจะต้องแต่งงานแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็กลายเป็นผู้ผู้หญิงก็สวยด้วยอะไรเงี้ยครับก็เลย ไม่ทัน พระเอกก็ของเราก็ ประมาณว่าพยายามอ่านหนังสือแหละแต่รู้สึกตัวอีกทีนึงก็คือทางบ้านนางเอกอ่ะ จัดเหมือนรับของมั่นแล้วอะไรอย่างเงี้ยรับของมั่นฝ่ายชายไปแล้ว แล้ว พอรู้สึกพอรู้สึกตัวก็ก็คือวิ่งไปที่หลังบ้านที่นัดที่เคยเจอกันเด็กๆนะครับ เขาก็ เคาะประตู แต่ว่าไม่มีใครเปิดแล้วก็พยายามต่อไปก็เหมือนจะเคาะประตูให้ให้เพิ่มขึ้นแต่ก็นึกขึ้นได้ว่า เคาะแล้วได้อะไร คือ คือ ฝ่ายหญิงก็รับของมั่นไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็คือจะแต่งงานแล้วแล้วฝ่ายชาย ไม่มีอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยเขาจะ ถึงมาเจอกันถึงมาเรียกเรียกมาเจอกันเขาก็ ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็ ก็ก็ก็คือไม่ได้เจอแต่ว่าฝ่ายหญิงเนี่ย ก็รออยู่ ที่ประตูแต่ไม่เปิดออกมาไม่ไม่เปิดออกมาพบเพราะว่าวันพรุ่งนี้ต้องต้องต้องแต่งงานอะไรประมาณนั้น เราก็แบบ ไม่รู้ว่าจะ ไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะเออแต่ว่าผู้หญิงก็คือรู้ตัวอยู่แล้วอะว่า ว่าไม่ทันแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยเขาเขาก็คือเหมือนเขารู้อะแล้วเขาก็เหมือนประมาณว่า เออ สาทฤดูสารทฤดู ก็มันก็มีวสันต์ฤดูเหมือนใบไม้ ใบไม้ใบไม้ผลิกับใบไม้ร่วงเขาเปรียบเสมือนว่านั่นคือชีวิตของเขาทุกๆปีอะไรอย่างเงี้ยเขาเขารู้ตัวแล้วเขาก็ ก็ วนเวียนอยู่ตรงนั้นจนอายุเขาครบที่จะแต่งงานแต่เขาก็คุณก็ไม่ไม่ ไม่สามารถที่จะมาขอเขาได้จนวันสุดท้ายที่เขาต้องแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยก็คือรู้รู้ว่าพระเอกก็ก็ก็ ก็ก็พยายามแต่ก็ไม่ทัน ครับมัน <laughs> คือเหมือนวาสนาเขาไม่มีอ่ะแล้วเขาก็เลยปักผ้าให้พระเอกบอกว่า ก็ เหมือนเขาปักผ้าเกี่ยวกับ มะกำตราหนู อืม มันเป็นเหมือนสัญลักษณ์ความคิดถึงอะไรเงี้ยให้กับพระเอกแต่ตัวเองก็แต่งงานไปสุดท้ายก็คือพระเอกก็ ถือไอ้ผ้าที่นางเอกปักให้อะ ไปสอบเออเหมือนจะเหมือนจะเดินทางไปสอบอะไรประมาณเนี้ย แต่ว่าเหมือนตัดมาภายในในในอนิเมะช่วงแรกก็คือเหมือน หยิบเหมือนหยิบปิ่นปักผมอะที่มันมีพลอยสีแดงอะแล้วก็นึกถึงว่าสมัยเด็กๆว่าตัวเองเข้าใจว่ามันคือของมีค่าอะไรอย่างเงี้ย เอาไปจีบผู้หญิงที่ตัวเองชอบตอนเด็กๆก็มัน ช่วงวัยเด็กมันอ่อนโยนมาก ชอบ เหมือนเขา ไม่ไม่ เหมือนผู้หญิงก็รับสภาพอะรู้ว่าเป็นไปไม่ได้ อืม ก็เลยรู้สึก ร้องไห้อ่ะอืม เลยชอบมากเลยอ่ะเออมันเป็นมาจากกวีนี่บอกโอ้โหแบบ น้ำแตกอะ <laughs> น้ำตาไหลเลยอ่ะโอ้เราแบบ โอ้ว่าจะทำยังไงว่าอะไรอย่างเงี้ยโอ้เราก็ยังคิดว่าเฮ้ยมันตอนหลังมันตอนดูครั้งแรกนะยังเฮ้ยแบบตอนจบต้องดีดิเว้ยอะไรอย่างเงี้ยเปล่าอ่ะตอนจบคือ คือพระเอกก็แค่ถือภาชนะที่เป็นตัวแทนความคิดถึงของนางเอกเอาไว้อะแล้วก็นั่งเรือไปเท่านั้นเอง แล้วก็แบบ เออว่ามัน เลยเลยเลยบางทีอ่ะมานั่งดูดูหนังจีนแล้วก็แบบเราไม่มีวาสนาต่อกันเนี่ยคือ คือเขาเขาเน้นเรื่องวาสนามากเลยอ่ะแบบถ้ามันวาสนาได้อะไรอย่างเงี้ย ยังไงก็มาเจอกันยังไงก็ก็ก็ไม่แคล้วคลาดอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าคนที่ไม่มีวาสนาต่อกันก็ก็แค่บอกว่าเออเรา มันเรา เราไม่ใช่แบบคู่กันอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบเหมือนทำใจอะไรอย่างเงี้ยเออเราก็รู้สึกแบบแล้วรายละเอียดมันเยอะมากอย่างแบบ ปักผ้าอยู่อ่ะเขาใช้ด้ายแดงปักผ้าแล้วก็เป็นรูปถั่วถั่วแดงถือว่ามะกำตาหนูอ่ะเออ มันกินไม่ได้ <laughs> จริงๆนะกำตาหนูเออแล้วเขาแบบเลือดไหลอะไรเงี้ยแล้วพอเขาก็ตักสีแดงตรงตรงตรงเม็ดถั่วอะไรเงี้ยแล้วก็ ตัดด้ายแดงที่ใช้ปักอ่ะก็เหมือนแบบตัดวาสนาอะไรเงี้ยเราแบบอืมละเอียดเยอะมากอะไรเงี้ยเออเราก็เลยแบบแล้วให้คุณคิดว่าทุกครั้งที่ที่เราแบบ ที่คุณกินถั่วหรือว่าคุณเจอถั่วแดงเงี้ยให้นึกถึงเขาอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาคิดถึงคุณอะไรเงี้ยทุกครั้งที่ที่ที่มีการเก็บเกี่ยวถั่วแดงหรือแบบ จะพบเห็นถั่วแดงอะไรเงี้ยให้เขาให้คิดถึงเขานั่นคือความความคิดถึงที่เขามีให้อะไรเงี้ยเออเปรียบแบบโอ้โหกวีมันแบบ เห็นฟังแล้วเราแบบ เออแบบเข้าใจเปรียบเปยเนาะเข้าใจแบบทุก ถั่วแดงทุกทุกทุกที่อะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบ ก็เลยชอบมากก็เลยเอามารีวิวให้ดูนะครับแต่ว่าเฮียไม่ได้แปะลิงก์เอาไว้นะแต่ว่าใครอยากดูให้พิมพ์คำว่า ถั่วแดงคิดถึงนะครับจะมีทั้งอนิเมะแล้วก็ มีทั้ง เอลซี มิวสิกวิดีโอแต่มิวสิกวิดีโอนี้ก็แบบคือถ้าดูอนิเมะอ่ะก็ไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ว่าพอแบบประกอบกับเพลงถั่วแดงคนึงหาเนี่ยโอ้โห คือแบบ จบปุ๊บเราก็ร้องไห้ <laughs> แล้วก็แบบสงสารอ่ะเออมัน มันเป็นความรู้สึกเด็กๆอ่ะเราก็แบบนึกว่ามันจะนึกว่ามันจะสวยงามตลอดไปมันไม่ใช่ไงพอมันโตขึ้นมาก็แบบมัน มันไม่ได้อ่ะเออก็ก็แค่ยอมรับมันเท่านั้นเองแล้วก็เก็บเป็นความรู้สึกดีๆในวัยเด็กแล้วก็เก็บเอาไว้จน ตัวเอง ตายเสียชีวิตเท่านั้นเราก็เลยรู้สึกแบบ เออว่ามัน มันสวยงามมาก <laughs> ก็เลย ชอบแล้วก็มาดูนะครับแล้วก็อยากให้ทุกคนไปดูกันนะครับถั่วแดงคิดถึงนะฮะเซียงซือเต้านะครับหรือว่าเซียงซือเฉยๆนะครับก็วันนี้ขอบคุณที่ดูจนจบนะครับเฮียก็เพิ่งอินมานะเฮียก็แบบเล่าให้ฟังเฮียก็แบบน้ำตาจะไหลอ่ะ <laughs> ไม่รู้จะ ไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะเออมันมันเป็นความรักใสๆแล้วก็ แล้วก็ไปเจอกับอุปสรรคที่มันมัน มันข้ามไม่ได้จริงๆอ่ะเออ <laughs> ส่วนก่อนมันไม่รู้จะจะข้ามยังไงแล้วก็แม้พยายามแล้วก็ตามอะไรอย่างเงี้ยเออมัน มันมันถูกกำหนดเอาไว้แล้วว่ามันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแม้คุณจะพยายามแล้วก็ตาม แล้วก็เหมือนทาง ตัวเอกอะก็ไม่คุยกันอะไรเงี้ยเพราะว่าเหมือนเหมือนเหมือนโตแล้วอ่ะพอโตแล้วพอเริ่มเข้าวัยหนุ่มสาวแล้วอ่ะ ก็คือไม่ให้ไม่ให้เหมือนพบกันแล้วอะไรประมาณนั้นอ่ะเออประเพณีโบราณอะไรเงี้ยห้ามคุยกันสองต่อสองอะไรเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่า มันก็เลยกลายเป็นว่าแบบ ต่างคน คนนึงก็รออีกคนนึงก็พยายามแต่ว่าความพยายามนั้นมันไม่ทัน คือคุณต้องสอบได้ตอนจองหลวงตอนอายุสิบห้าเออเออจองหวนอ่ะคุณต้องสอบได้อายุสิบห้าแต่ตอนอายุผู้หญิงตอนอายุสิบห้าคือแต่งงานแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันไม่มีโอกาสที่จะแบบ ขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบ ไม่มีความหวังเลย <laughs> เออก็เลยเศร้าอ่ะก็เลยแบบเออประทับใจก็เลยมาทำคลิปให้ดูนะครับขอนี้ขอบคุณมากที่ติดตามจนจบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ